ตั้งใจว่าจะทำเพื่อพ่อครูเพราะว่าจะปฏิบัติเท่าที่ทำได้ แต่ว่าไอ้จะ เรื่องอาหารเนี่ยมันกินสองมื้อ วันพระก็จะ วันเมื่องานนี้ฉันกินสี่วันวันงานก่อนนะมื้อเดียวไม่หิวไม่อะไรเลย นี่มาคนโน้นก็บอกว่า ท่านถักบุญมาอย่าไปทำมันแก่แล้ว ท่านว่าที่ทำได้แล้วอันนี้สูงสูงนะ <laughs> แต่รุ่นนี้ก็จะกินแค่สองมื้อทำเพื่อครูเพื่อครู
เพื่อพ่อครู
ไหนๆพ่อครูมาสอนเราแล้วก็ให้มัน ได้เรื่องสักหน่อยก็ แล้วเฝ้าสวนวังพิกุล ตลอด แต่นี้ก็จะถอยแก่แล้วจะถอยเข้ามา อยู่ใกล้ๆสมณะ